สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ มาเรามาเช็คพลังงานกันซิว่าวันนี้คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ มีพลังงานของท่านใด มีพลังงานของใครพยายามที่อยากจะสื่อสารมาที่คุณไหมนะคะ วันนี้แล้วแต่หน้าไพ่เลยนะคะ ดูซิว่าความรู้สึกพลังงานนั้นมันจะเป็นพลังงานของใครบ้าง ขอให้คุณนึกเอาไว้นะคะว่าอันนี้คุณสัมผัสได้ว่าเป็นใคร หรือถ้าดูแล้วมันไม่ใช่มันไม่ตรงเลย คุณเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณ มาเรามาเช็คพลังงานกัน ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ ท่านได้อนุญาตเปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนเลื่อนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูซิว่าพลังงาน ตอนนี้เวลานี้มีพลังงานอะไรพยายามที่อยากจะสื่อมาที่คุณ แล้วแต่ครูบาอาจารย์ไพ่สำรับนี้อยากจะสื่อออกมาเลยนะคะ เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะ เป็นคนที่วู่วามใจร้อนหัวร้อนเหมือนเป็นอารมณ์ของคนที่อยากจะพุ่งมาที่คุณ เป็นอารมณ์ที่อยากจะวัดคุณอะตอนนี้เวลานี้แบบหัวร้อนมากนะคะ อ้าวทำไมต้องวู่วามขนาดเนี้ยทำไมต้องรีบด่วนขนาดเนี้ย ดูซิว่าพลังงานนี้อยากจะสื่ออะไรนะคะ ทำไมเขาดูวู่วามดูหัวร้อนจัง คุณไปยั่วประสาทยั่วโมโหอะไรเขาเหรอ พลังงานคนเก่าค่ะ ไม่ใช่คนใหม่ คนเก่า เอ้า ทำไมอ่ะ คนคนนี้รู้สึกว่าอารมณ์ร้อนเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปเห็นอะไร ตอนนี้เหมือนเขาอยากเคลียร์กับคุณ อยากพุ่งเข้ามาที่คุณ มันเหมือนกับว่า อยากพูด อยากคุย อยากจะ อยากจะ take action เป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ ทำไมอ่ะ มันเหมือนกับเขาไปรับรู้ไปเห็น อาจจะไปดูสื่อโซเชียล หรืออาจจะมีคนไปเล่าให้เขาฟัง เขาอาจจะได้รับรู้ข่าวสาร หรือได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขานิ่งไม่ได้ มันเป็นอารมณ์ของอารมณ์ของคนที่อยากจะพุ่งมาที่คุณแล้วอยากจะพูด อยากจะเคลียร์ เป็นอารมณ์ที่ดูใจร้อนนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณน่าจะไม่คุยกับคนคนนี้แล้วล่ะ เอาจริงๆ คนคนนี้เป็นคนที่คุณไม่คุยด้วยแล้ว บางคนนะ บางคนคุณอาจจะเคยช่วยเหลือ คุณอาจจะเคย คนเก่าๆคนนี้ คุณอาจจะเคย อ่า อุปถัมภ์เขา อ่า ช่วยเหลือเขา อาจจะบางคนอาจจะเคย support เรื่องเงิน อาจจะเคย อ่า เอาง่ายๆที่ผ่านมาคุณน่าจะเคยช่วยเหลือเขาอะแต่ว่าตอนนี้เวลานี้คุณไม่คุยกับเขาแล้ว แต่เขาอยากจะพุ่งมาที่คุณนะคะ มันเป็นพลังงานของคนเก่าๆ เขาน่าจะไปรับรู้ไปเห็นในอะไรเรื่องของคุณแล้วมันอยากให้เขาแบบใจของเขาอยากจะพุ่งมาที่คุณณตอนนี้เวลานี้ ทุกอย่างคงห่างกันไปแล้วและจบกันไปแล้วล่ะค่ะ มีคนคนนี้อยู่ทางไกลนะคะ เขาอยู่ทางไกลแล้วก็นิ่งกันไปแล้ว เป็นพลังงานของคนที่มีระยะห่าง แล้วก็ไม่คุยกันแล้ว แล้วก็นิ่งกันไปแล้ว แต่เขา <laughs> ทำไมเขาอยากมาคุยกับคุณ แต่คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณไม่เอาแล้วกับกับคนบุคคลนี้ ก็ไม่ทราบว่าเป็นคนที่รู้จัก กันมานานนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีระยะทางบางคนก็เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ถ้ามีเสียงอะไรแปลกๆก็ถือว่าเป็นซาวเนาะ น่าจะเป็นเรื่องความรักแหละ เนี่ยเราเห็นได้เลยว่าเป็นเรื่องความรักค่ะ คนคนนี้นะคะ อ่าที่ผู้อ่านเห็นคือ คนคนนี้ไม่โสด ชัดเจนมาก สังเกตนะ คนคนนี้ไม่โสด ถ้าสมมุติว่าเขาโสด เขาไม่มีแค่เรา ขอให้คุณจงรู้ไว้ว่าคนคนนี้ไม่มีแค่เรา เขามีคนอื่นด้วยนอกเหนือจากเรานะคะ แต่ตอนนี้เวลานี้มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่รู้เป็นอะไร อยากเข้าหาคุณ อยากจะมาเอาชนะใจคุณ หมกมุ่นกับคุณ คุณน่าที่จะช่วงจังหวะเวลาที่ไม่พูดไม่คุยกับเขา คุณน่าจะ อ่ามีเสน่ห์ในตัวเองมากๆนะคะ มีแรงดึงดูดกับเขามากๆ การโพสต์การใช้ชีวิต อ่าผ่านสื่อโซเชียลของคุณน่ะ เวลาเขาเห็นแล้วมันทำให้เขาร้อนรุ่ม คุณน่าจะเป็นคนที่ดีมากๆช่วงจังหวะเวลาที่อยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้คนคนนี้ไม่ได้โสดแล้วนะคะ ไม่โสดนะ แล้วก็เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาต้องอยากเข้ามาหาคุณในเมื่อเขาก็ไม่ได้โสดนะ เขาก็ไม่ได้โสดแล้วทำไมต้องรู้สึกว่าอยากคุยกับคุณ อยากเอาชนะใจคุณ แต่ก็รู้แหละว่าคุณและคนคนนี้มันเหมือนกับว่ามีความขัดแย้งกันก่อนหน้านั้น แล้วก็เลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่ การที่ ไปเริ่มต้นใหม่การขัดแย้งกันในครั้งนั้นเขาเสียดายคุณ เชื่อว่าคนคนนี้ทำผิดกับคุณนะคะ ไม่งั้น โอ๊ย โทษทีค่ะ อ่า ไม่งั้นเขาจะไม่รู้สึกเสียใจแบบนี้ เชื่อว่าคนคนนี้ ถ้าก่อนหน้านั้นเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ เขาดูปล่อยปละละเลย มีข้อขัดแย้งกันก็เลือกที่จะห่างกันไป มันเป็นอะไรที่ เลือกที่จะแบบหนีปัญหา เลือกที่จะ ปล่อยเวลา เลือกที่จะมีระยะห่าง เขาก็น่าจะเป็นคนที่ อ่า วู่วาม เอาแต่เหตุผลของตัวเองก็ได้ ใช้แต่เหตุผล ใช้แต่ตรรกะเหตุผลของตัวเอง แต่วันนี้เวลานี้คนคนนี้รู้สึกว่า เอ่อ เสียใจแล้วก็เสียดายที่ปล่อยให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบไปในรูปแบบที่มันยังไม่ได้เคลียร์ เราสัมผัสว่าคนคนนี้อยากเคลียร์อะไรทุกอย่างให้มันกระจ่าง มันเหมือนมันติดค้างคาใจกัน การที่จบกันไป มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ เขารู้สึกว่าเขาน่าจะทำให้มันดีมากกว่านั้น เขาไม่น่าจะปล่อยปละละเลย เรื่องเรื่องนั้น ตอนนี้มันทำให้เขาว้าวุ่นใจเขาอยากเริ่มต้นใหม่ เพราะตอนนี้คนคนนี้รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกแบบ มันเหมือนกับการไม่มีคุณแล้วมันดูสิ้นหวัง ถ้าก่อนหน้านั้นคุณเคยช่วยเหลือ คุณเคย support คุณเคยแบบ เป็นความอบอุ่นให้กับเขาตอนนี้เขาเคว้งมาก นะคะ เป็นพลังงานของเห็นไหม มันเป็นสีอึนๆเทาๆ จิตใจของเขาตอนนี้มัน มันขาดแสงอะ ขาดความสุข ขาด passion มันไม่มีความสุข สิ่งที่เราเห็นได้คนคนนี้ ผู้อ่านสัมผัสได้นะคะ ไพ่สองใบนี้นะ เป็นคนเก่าๆ ช่วงจังหวะ ที่เขาอยากมาหาคุณ อันนี้เห็นไหมครับ เป็นเงิน เป็นเหรียญ ก่อนหน้านั้นคุณบางคนน่ะ คุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขาเรื่องเงิน แต่อันนี้ก็เป็นเหรียญเหมือนกัน การที่ไม่มีคุณเขารู้สึกว่าการเงินของเขาดูมืดบอด มันเหมือนกับชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะฉะนั้นการไม่มีคุณชีวิตของเขามันดูขาดสีสัน มันดูไม่มี passion อะไร มันดูห่อเหี่ยว มันดูเคว้ง ต่อให้จะมีอะไรดีๆในรอบข้างเขา เขารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันไม่ได้เข้าใจเขาอย่างแท้จริง ถ้าเขาทำอะไรผิดเขารู้สึกเสียใจค่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น และยังรู้สึกเสียดายคุณ คนคนนี้ตอนคนคนนี้ไม่โสดนะ อืม ตอนนี้เวลานี้ เป็นพลังงานที่รู้สึกว่ามิน่าล่ะเขาอยากเข้าหาคุณมากเลยอะ ช่วงจังหวะเวลาที่อยู่กับคุณ คุณน่าจะเป็นคนที่ แบบดีมาก ช่วงจังหวะเวลานั้นน่ะนะ แต่พอมีปัญหากันมันไม่ได้เคลียร์ไง เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากมีโอกาสมาเคลียร์กับคุณเห็นไหมคะ ตอนนี้เวลานี้ เขารู้สึกว่าช่วงจังหวะเวลาที่นิ่งกันไป เขาพยายามที่จะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อดทนเก่ง รอเก่ง อดทนเก่ง อยู่ใช้ชีวิตเป็น เหมือนกับเลือกที่จะเงียบ เงียบหนีปัญหา หรือตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะเงียบ หรือคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณอาจจะอยู่ในพื้นที่ของคุณเลือกที่จะไม่อยากทำอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้ นะคะ การเงียบกันไปครั้งนี้การที่คุณเงียบแล้วก็เลือกที่จะเมิน เลือกที่จะไม่ไม่อยากจะมี ข้อโต้แย้งบทสนทนาคำอธิบายอะไรจากเขาแล้ว เขาเหมือนอยากจะ เหมือนกับอยากเคลียร์ รู้สึกเสียใจอ่ะที่ผ่านมาไม่อยากให้มันจบกันไปแบบ จบกันไปแบบเงียบแบบไม่ มันไม่ได้อธิบาย มันไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เวลานี้ตัวของคุณเองน่าที่จะ อยู่กับตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะนิ่งใส่เขาเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเอง พยายามจัดการชีวิตของตัวเองอย่างขั้นเทพอ่ะ ต้องยอมรับว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่ บางคนนะ คุณเป็นคนที่เป็นนักวิชาการ เป็นคนที่ให้ความรู้ผู้อื่น เป็นคนที่ฉลาดในการใช้ชีวิตอดทนเก่งรอเก่ง การที่จะมาเล่นกับคุณแบบว่าอ่าใคร เงียบ เงียบกว่าชนะ อย่าคิดมามามาแข่งกับคุณเลยค่ะ ถ้าบทที่คุณรักคุณให้ใจมากๆ บทที่คุณจะไม่เอา บทที่คุณจะ ใช้ตรรกะและเหตุผล บทที่คุณจะใช้สติมากกว่าใช้ใจ อย่ามาวัดกับคุณเลย คุณไม่ไม่คุณแบบเงียบใส่แบบเลือดเย็นมากๆ คำว่าเงียบของคุณมันเงียบจริงๆ เงียบแบบสนิทเลยอะ เหมือนเขาไม่ได้มีตัวตนในโลกนี้แล้ว ไม่ได้รู้สึกว่ามีผลอะไรแล้วไม่ได้มีตัวตนอะไร ถ้าจะมาแข่งกับความเงียบของคุณ มันคงไม่ได้ผลแล้ว เพราะคุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองพยายามที่จะ เชื่อว่าตัวคุณอะเป็นคนที่ผ่านอะไรผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการถูกด้อยค่า ผ่านการถูกหมางเมิน เพราะฉะนั้นวันนี้เวลานี้คุณน่ะมันขั้นเทพแล้ว คุณเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระ เรื่องนั้นถ้ามันไม่ work คบไปแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นน่าเบื่อ คุณบอกว่ากองมันไว้ตรงนั้นแหละ คุณไม่หยิบมันขึ้นมาเพื่อมาปวดหัวปวดประสาทอะไรอีกต่อไป คุณอยู่อย่างมีสติ คุณอยู่อย่างอ่า เป็นคนที่ตกตะกอนอ่ะ คุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าที่จะ อยู่ในชีวิตของคุณมานานแล้วคุณคิดเรื่องนี้มานานแล้วด้วย เพราะวันนี้เวลานี้การที่คุณเดินออกมาคุณชิลมาก คุณอดทนกับเรื่องนี้มานานมาก เชื่อว่า คนคนนี้คุณพิจารณามาเป็นอย่างดีแล้วว่าอย่าได้เข้ามาในชีวิตของคุณอีกเลย คุณไม่ได้ต้องการคำอธิบาย ไม่ได้ต้องการเคลียร์ ไม่ได้ต้องการคำตอบและคำถามอะไรใดๆ เพราะว่าตอนนี้คุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเองปลดปล่อยตัวเองจัดการชีวิตของตัวเองได้อย่างขั้นเทพ พลังงานของคุณนะคะ ถ้าเขาคิดว่าตอนนี้เขา อยากจะมาทำอะไรตามอารมณ์ของตัวเองแบบอยากมาเมื่อไหร่ก็ก็มา ไม่อยากมาก็ไม่มา บทจะมาอยากมาเคลียร์ก็มา บทจะเงียบก็เงียบใส่ บทจะหมางเมินก็หมางเมินใส่ เพราะฉะนั้น ไม่ได้ ตอนนี้เวลานี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณ คุณไม่ได้ไปอยู่ใต้เกม ใต้คำสั่ง หรือใครตอนนี้คนคนนี้ไม่ได้มีบทบาทอะไรในตัวของคุณแล้ว วันนี้เวลานี้คุณคือผู้จัด คุณคือผู้ ผู้ชี้ผู้แบบ คุณต้องการอะไรคุณเป็นผู้สั่งการน่ะเออคุณเป็นผู้กำหนด คนคนนี้ไม่มีสิทธิ์มากำหนดว่าจะเคลียร์กับคุณตอนไหนอะไรยังไงเพราะคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ให้ค่าแล้วเหมือนกันเพราะก่อนหน้านั้นคนคนนี้ก็ไม่ได้ เห็นคุณค่าในตัวคุณถ้าเขารู้สึกว่าเขาผิด เขาน่าจะปฏิบัติหรือทำให้มันดีกว่านี้ไม่ใช่ปล่อยให้มันเวลามันล่วงเลยมาขนาดนี้เพราะตัวคุณของตอนนี้ก็คือ คุณรู้สึกว่าคุณกลั่นกรอง พิจารณาอย่างละเอียดแล้วว่า คุณไม่ให้ค่า ทุกอย่างมันเหมือนกับผ่านแล้วผ่านไปมันก็แค่เรื่องหนึ่งเศษฝุ่นอันนึงที่มันปลิวมาแล้วมันก็ต้องผ่านไป นะคะพลังงานเนาะ <coughs> เพราะว่าพลังงานของคุณมันเหนือชั้นมากไพ่สองใบนี้นะคะเราเห็นได้เลยว่า คุณเหนือชั้นมากเพราะฉะนั้นจะถ้าคิดจะมาเล่นเกมกับคุณคนพวกนี้อยู่ในอยู่ในมือของคุณละ อยู่แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ เรื่องความรักอะนะเออไพ่สื่อได้ถึงคนรักเก่าอะค่ะที่ไม่โสดที่นิ่งกันไป ที่ห่างกันไปแล้ว ตอนนี้เวลานี้เราสัมผัสได้ว่ามีคนอยากเดินทางมาหาคุณจริงๆค่ะคนเจ้าชู้ อยากกลับมาหาคุณ เราสัมผัสได้ว่ามีคนอยากกลับมาหาคุณจริงๆเนี่ย ใช่ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยมีการเดินทางนะคะไพ่สามใบนี้เนาะ <coughs> นั่งรถม้ามาทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่ไพ่การเดินทางทั้งนั้นนะคะเหมือนอยากจะพุ่งมาที่คุณเลยจริงๆนะตอนนี้เวลานี้นะคะเนี่ย เห็นได้เลยว่าเหมือนกับพุ่งมาที่คุณทั้งนั้นเลยอ่ะคนเก่าๆนะคะ อยากกลับมาหาคุณ อยากมาพูดอยากกลับเข้ามา หน้าถ้าก่อนหน้านั้นถ้าเคยไปไปกลับๆก็คงจะ คุณก็คงไม่เอาแล้วมึงจะกลับมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่ฟีลที่คุณอยากจะคุยด้วยแล้วเพราะว่าทุกอย่าง ใจของคุณตอนนี้มันมันมันชาชินแล้วรู้สึกเอื่อมน่าจะเอื่อมคนคนนี้แล้วแล้วก็คุณวิเคราะห์ทุกกระเบียดนิ้วทุก ซอกทุกหลืบแล้วว่ามัน ไม่อยากจะอะไร เออแล้วแต่เลย <laughs> พลังงานแต่คนคนนี้รู้สึกว่าจิตใจของเขาตอนนี้เวลานี้มันมันมุ่งมาที่คุณเลยจริงๆเขาก็รู้แล้วค่ะว่า มันไม่ง่ายหรอกเพราะว่าตอนนี้เวลานี้ เขามองว่าคุณมีกำแพงแล้วก็ดูหยิ่งมาก แล้วก็นิ่ง คุณเอาจริงอะชีวิตของคุณมันอยู่ในจุดที่ไม่ใช่เด็กเล่นขายของแล้วอะ ถ้าจะไปไปกลับกลับเดี๋ยวดีเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคืนดี เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับ กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงอะอืม ชีวิตของคุณมีอะไรจะต้องรับผิดชอบที่ต้องทำเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นมึงอย่ามาทำนิสัยลับๆล่อๆแบบนี้ ในในในความคิดของคุณนะนะ คือเอ่อ ตัวของคุณเองเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดมามากแล้ว ไอ้ความไม่จริงใจ การที่จะไปคบกันแล้วแอบคบ แอบคุย แอบแบบหาความชัดเจนอะไรไม่ได้ พวกลับๆล่อๆอะ คุณรู้สึกว่าคุณเครียด ถ้าก่อนหน้านั้นน่ะ คุณรู้สึกว่า ตอนนั้นคุณอาจจะยังไม่มีวุฒิภาวะอะไรมากพอ แต่วันเนี้ยอย่ามาเล่น คุณไม่ใช่เพื่อนเล่น แล้วตัวคุณเองก็มีกำแพง รู้สึกว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะ มัน มัน ตัวของคุณเองอะ มันไม่ได้อยู่ในจุดนี้แล้วนะคะ มันผ่านจุดนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้ถ้าเขามาแอบส่องคุณเขาเครียดเลยนะคะ เขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณหรอก เพราะว่าตอนนี้พลังงานของคุณมันดูทรงอำนาจมากๆ เป็นคนที่อยู่ในจุดที่ขั้นสูงแล้ว ไม่ว่าการใช้ชีวิตสติปัญญาการดำเนินชีวิตของคุณตอนนี้ มันไม่ใช่แบบ ทำอะไรแล้วแต่อารมณ์อะ อยากเข้ามาเคลียร์ก็ก็เข้ามา เชื่อว่าการประชันหน้ากันน่ะ ต่อให้เขามั่นใจมากแค่ไหน ดูนี้นะคะ ต่อให้คนคนนี้มั่นใจในตัวเองมากแค่ไหนที่จะมาเคลียร์คุณกับคุณ แต่ดูหน้าตาคุณนะ ดูหน้าตาคุณนะ กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึง คุณเท่านั้นจะเป็นผู้กำหนดว่า คุณจะเคลียร์ไหม คุณจะฟังไหม คุณจะให้โอกาสในการที่จะมาเคลียร์มาคุยไหม มันขึ้นอยู่กับคุณ ไม่ แต่คนคนนี้ก็มั่นใจในตัวเองว่า ตัวเองตั้งใจที่อยากจะเข้ามา แต่ดูหน้าคุณนะ คุณเอาจริงอะ คุณไม่ยอมก้มหัว มีอะไรก็คือแบบตัวของคุณตอนนี้ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องให้โอกาสอะไร แล้วก็มีกำแพง ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ ไม่รู้สึกว่า อ่า ไม่อยากให้มายุ่งอะ ตัวของคุณเองอะนะ เพราะคุณอยู่ในจุดที่ดู ดูท่าทีของคุณสิ มันเหมือนกับไม่ใช่เพื่อนเล่นอะ ที่จะมา อยากมาก็มา อยากไปก็ไป อยากคุยคุยอะไรอะ มีอะไรต้องคุย อะไรอย่างเงี้ย คือ มัน มันเป็นอะไรที่ต้องยอมรับว่าคนคนนี้เครียดเลยนะ ถ้าเห็นท่าทีของคุณณตอนนี้เวลานี้ เพราะว่าพลังงานของคุณชีวิตของคุณมันมันมันเอาจริงอะมันมันไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย พลังงานคือมาเต็มมาก passion มันทำให้เขารู้สึกว่ากังวลใจเพราะว่าตอนนี้คุณมีไฟในตัวเองมากๆในการที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสร้างชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จแต่ถ้า เป็นบุคคลบุคคลนั้นพลังงานไพ่พวกนี้คือตอนนี้ใจเขาลุกมาก ไฟลุกเลยนะคะเห็นไหม เพราะท่าทีของคุณมันทำให้เขารู้สึกว่ากังวลใจไม่สบายใจเพราะเขารู้สึกว่าการที่จะเข้าถึงตัวคุณเขาก็เป็นคนหนึ่งแหละที่มีความมั่นใจแต่เขาเห็นท่าทีของคุณแล้วโอ้โห ดูหน้าตาดูท่าทีของคุณนะคะ คุณไม่ได้จะมายอมก้มหัวให้กับสิ่งที่มันอื่นๆในชีวิตที่มันมันหน่วงชีวิตของคุณอีกต่อไปแล้วเพราะคุณรู้สึกว่ามันเสียเวลาชีวิตจริงๆ แต่คนคนนี้ร้อนรุ่มนะคะจิตใจตอนนี้เต็มไปด้วยความกังวลใจในการที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแต่เขาดูเขาอยากเข้ามาหาคุณมากเลยอะแต่เขาเห็นคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าไอ้ไฟที่ลุกท่วมอยู่เนี่ยมันมอดเลยอะเพราะว่า คุณทำให้เขาขาดความมั่นใจนะคะ ตอนนี้เวลานี้ อารมณ์ของคุณประมาณว่า ไม่ได้แคร์ จะมาเคลียร์อะไรคือคุณไม่ได้แคร์ คุณไม่ได้แคร์แล้วคุณตัดคนพวกนี้ออกไปจากชีวิตแล้ว กินยาขนาดไหนผิดมาไหม ช่วยบอกหน่อย ถ้าอยากจะมาเคลียร์ก็คือกินยาขนาดไหนผิด หรือมัน มันใช่เวลาไหมคือเมื่อก่อน ทำไมเลือกที่จะปล่อย ปะละเลยทำไมเลือกที่จะหมางเมินทำไมเลือกที่จะปฏิเสธ ทำไมเลือกที่จะ ไม่ทำให้มันดีมากกว่านั้น วันนี้จะมาเอาอะไรเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่า จะมาเอาอะไร คุณตัดออกไปตั้งนานแล้วคุณไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจมาตั้งนานแล้ว นะคะเขาเห็นได้เลยว่าพลังงานของคุณตอนนี้มันเป็นพลังงานของคนที่ ไม่ได้ยอมแล้วจริงๆคือไม่ได้เป็นคนที่จะมานั่งใจอ่อนหรือประนีประนอมอะไรกับเขาแล้วนะคะพลังงานนะ เนี่ยค่ะเราเห็นได้เลยว่าอยากติดต่อสื่อสารหาคนถ้าเงียบกันไปก็คือไฟลุกมากต่อให้คนคนนี้จะไปเจอใครมาเป็นกี่คนร้อยคนพันคนไม่มีใครที่จะเหมือนคุณ คุณน่าจะเป็นคนที่ support เป็นคนที่ห่วงใยใส่ใจเป็นคนที่ช่วยเหลือเรื่องเงินด้วยถ้าไม่มีเงินก็คือเรื่องเงินถ้าเดือดร้อนถ้าแบบทุกข์ใจอะไรมาก็คือคุณถ้าก่อนหน้านั้นนะ คุณเป็นคนที่ห่วงใยใส่ใจดูแลอ่อนโยนอบอบอุ่น เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียตรงนั้นไป เขาไม่อยากให้คุณแบบเปิดโอกาสให้กับคนอื่น เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ ต่อให้เขาบอกว่าเขาจะมีใคร คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขาตอนนี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นน่าจะมีเป็นฝูงมั้ง แต่วันนี้เวลานี้ไม่อยากให้คุณตกเป็นของใคร เพราะว่าเห็นการใช้ชีวิตของคุณแล้วรู้สึกว่าอยากได้คุณกลับมานะคะ เนี่ย คุณคือรอยยิ้มตอนนี้คุณน่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองมากๆ ใต้สำรับเอาแค่นี้เนาะ เอาแค่นี้เนาะ โอ้ย อ่า คุณคือแบบไฟลุกเลยเห็นไหม ไฟลุกท่วมเลยเห็นไหม พลังงานของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชายในตอนนี้เวลานี้นะคะ การใช้ชีวิตของคุณตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันไปกระแทกเบ้าตา รังสีในตัวคุณ ความสำเร็จในตัวคุณ แล้วก็ power ในตัวคุณ การใช้ชีวิตของคุณตอนนี้ ต่อให้คุณจะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปแชร์หรือว่าไปโฆษณาอะไรให้กับใครได้รู้ แต่เชื่อไหมว่าออร่าในตัวคุณ ความสามารถของคุณ มันแผ่ไพศาลไปให้ต่อใครได้รับรู้ว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันดีอ่ะ มันดีอ่ะ เพราะไพ่ที่ดีที่สุดออกมาแล้วไพ่ราชินีออกมาเกือบทั้งหมด คุณเข้มแข็งมาก คุณเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตตัวเองแล้วด้วยตัวเองแล้วก็มีความเป็นผู้นำ ใช้ชีวิตได้อย่างเหนือชั้นชาญฉลาด คือเก๋าเกมมากตอนนี้เวลานี้เราเห็นได้เลยว่าไพ่ที่ดีที่สุดออกมา มีหน้าล่ะทำไมถึงอยากจะติดต่อสื่อสารมา เห็นความสำเร็จในตัวคุณออร่าในตัวคุณ คุณมีเสน่ห์มากๆเห็นไหมคะ โอ้โห แบบไฟลุกท่วมเลยอะ คุณเผ็ดมาก ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายตอนนี้เวลานี้ บอกได้เลยว่ามีคนเก่าๆอยากกลับมาหาคุณ อยากเคลียร์กับคุณ อยากเคลียร์ใจกับคุณ ถ้าก่อนหน้านั้น อาจจะด้อยค่าคุณ ไม่ได้สนใจคุณ ไม่ได้ให้เวลาคุณ อาจจะเมินคุณ อาจจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ได้น่ารักกับคุณ พูดไม่ได้ถนอมน้ำใจอะไรกับคุณในวันนั้นเวลานั้น มีปัญหากันไปจบกันไปห่างกันไป เลือกที่จะนิ่งใส่ แต่วันนี้เวลานี้การ การที่คุณเงียบนิ่ง มันเป็นการเงียบนิ่งที่เหนือชั้น คุณพัฒนาตัวเอง คุณไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเอาบุคคลบุคคลนี้เข้ามาในชีวิตของคุณอีกต่อไป เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้นะคะ โอ้โห ความสำเร็จของคุณไง มันทำให้คนพวกนี้อยากจะเข้ามาหาคุณ อยากจะมาเป็นมิตร ต้องยอมรับว่าพลังงานของคุณนี่คือเหนือชั้นมากๆ มันทำให้พวกนี้น้ำลายยืดน้ำลายสอเลยเห็นคุณน่ะ ไม่ว่าการแต่งตัว ไม่ว่าการที่จะคุณจะโพสต์อะไรลงไป ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตในรูปแบบไหน มันดูมีเสน่ห์ มันเป็นประกายมากเลยค่ะ พลังงานของคุณ ก็ต้องยอมรับว่าคนพวกนี้รู้สึกละอายแก่ใจที่จะเข้ามานะคะ แต่ยังไงเขาเห็นเขาอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ ก็ต้องยอมรับว่าคุณนี่มันขั้นเทพจริงๆนะคะ ตอนนี้เวลานี้ต้องยอมรับว่าที่สุดแล้วอ่ะ คุณอ่ะไม่ต้องแบบตัวของคุณตอนนี้มันเจิดจรัสอยู่ในจุดที่แบบว่ามันมันเกินคาดกับกลุ่มคนพวกนี้ แล้วรู้สึกว่าใจเย็นไม่ได้อยากจะพุ่งเข้ามา แต่พอมาเจอท่าทีบุคลิกบุคลิกภาพ การใช้ชีวิตท่าทีของคุณอะไรของคุณแล้ว มันทำให้คนพวกนี้ขาดความมั่นใจ ถ้าก่อนหน้านั้นเป็นคนที่รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเอง ตอนนี้รู้สึกว่าเขาขาดความมั่นใจไปโดยปริยายนะคะ นี่คือไพ่ที่อยากจะสื่อสารมาที่คุณวันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นของท่านใด หนึ่งในนั้นเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว สอง เป็นคนที่คนเก่าๆของคุณที่จบกันไปนิ่งกันไป คุณน่าที่จะไม่อยากจะพบหน้าเขาแล้ว คุณน่าจะเบื่อคนคนนี้มากๆ และคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดูเอาแต่ใจหัวร้อนแล้วก็ดูดูเชื่อมั่นในตัวเอง แต่วันนี้คุณไม่ใช่เพื่อนเล่นของเขาอีกต่อไป คุณทำให้คนคนนี้แบบขาดความมั่นใจนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของท่านใดละงานนี้ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ